อ่ะกลับมาที่คำถามพี่ไม่สร้างทีมแข่งเหรอครับทีมแข่งพี่เป็นทีมในครอบครัวนะมีพี่ชายพี่แล้วก็พี่นะครับผมแล้วก็น้องอินนะครับพี่กับพี่ชายพี่นี่คือเล่นเกมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งพี่ชายพี่นี่คือเล่นน้อยนะครับแต่ว่าพี่เล่นเกมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้จะเอาแชมป์โลกหรืออะไรนะครับลงแข่งก็เพื่อความตื่นเต้นในครอบครัวอย่างเดียวนะครับเล่นเกมเพื่อความสนุกนะ ไม่ได้ซ้อมทีมจริงจังอะไรด้วยนะครับผมก็คือซ้อมบ้างให้แบบว่า เป็นความสนุกในครอบครัวนะครับเซตแผนกันเองเล่นกันสนุกสนานอะไรประมาณนี้นะ
もう手加減はいらんぞ。
ขอโอกาสใหม่
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าราบรื่นแบบสนุกสนานทุกเกมนะครับมันก็จะมีแบบว่าบ่นๆกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ปกติของการเล่นเกมนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบว่าหัวร้อนใส่กันจนแบบจัดเต็มอะไรไม่ใช่นะครับ ใครมีครอบครัวมีพี่น้องเยอะๆนะชวนกันเล่นเกมนะครับแต่อย่าหัวร้อนนะ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel พบกับความสนุกที่จะทำให้สุดจะจัด พังทำลายความเงียบสงัด ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยนะซ่าทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
แค่นั้นแหละ ก็แค่นั้นแหละปิดแบบหล่อเท่เป็นไง slow motion
ไม่
โอ้โหโยนเกือบแพ้
Yo ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทำลายล้าง Channel จัดไปครับผม
โอ้ยทำงานเพิ่งเลิกดึกมากเลย 4 ทุ่มครึ่งแล้ว ให้พี่แจ้งกรมแรงงานให้ไหมใช้แรงงานโหดไป พี่ชายอยากจะต่อยหน้าพี่ .exe ด้วยนะ สั้นสายมโนดูละครเยอะ
โยชิจ๋า เจอโย
จัดไป
俺が海南のリバウンダーだ。
เลี้ยงเท่าไหร่มันก็ไม่ล้ม
สกูปปิดสกูนะเดี๋ยวพี่ ไปตามกอแลให้ ตอนนี้น้องอินเหนื่อยนะเจอโยชินะครับผมขึ้นทับไปก่อน
俺を信じろ。
ขึ้นทับให้รู้ว่าใครใหญ่ เอาให้เสียขวัญ
อื
屈辱。
นี่ไงจ่ายบอลเหรอ
โดดไปดิ
จ่ายบอลไม่ดีนะครับจังหวะนี้ อัดหน้าไปเลยละกันโดดอะไรล่ะ
จ่ายบอลไม่ดีโทษทีมไว้ก่อน
สวัสดีครับลีฟูลี่ใช่ไหมชื่อลี่ใช่ไหมครับสวัสดีครับผม
เออ
俺が海南のリバウンダーだ。
ทำงานเลิกกันดึกจัง
คิดว่า
อุ้ยโดน 3แต้มเลย
เฮ้ย หนาพี่
หน้านี้
กันนะ
ปิด stream กี่โมงเดี๋ยวจบตอนนี้สร้างห้องเล่นกันนะครับแล้วก็แจก50 ทัวริสแล้วก็ปิด stream นะครับผม
ナイスプレーだ。
บินไปเลยละกัน เล่นโคตรมันเลยตัวนี้ dunk มันมากนะครับ dunk ไกลมากๆ เข้ามาเลยแต้ม3แต้มนิดนึงนะครับแล้วก็ เลี้ยงเข้าไป dunk ได้เลยนะ โอ้สวยครับ
ตบโยชิไม่โดนแฮะ โตนยา
สวยครับ เอ้ย เฮ้ยลงไม่ลง โอ้โหเสียดายจัดเลยช็อตนี้แล้วล้มนะครับ โอ้โหไม่ลงนะเมื่อกี้
このゲームは俺が制す。
พี่แทบจะไม่ได้เข้าไป rebound เลยคือเดินไปเล่นๆนะคิดว่ามันลงแล้วอะ ไม่งั้นเดินตั้งใจเข้าไป rebound น่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้
ナイスプレーだ。
อัดหน้าไปดิ
よし。
อืม
dunk ได้ซ้ายได้ขวา มัน dunk สะใจมากเลยนะตัวเนี้ย
海南が勝つ。
คัดเหรอนี่ไง
そう
โซยา
โซย่าไปดิโซย่าไปดิหัวทิ่มไปดิของจริงว่า
やすやすとダンクなどさせると思うなよ。
บาย
ไปแล้วสวยอิน
何？
ได้จ้าลาก่อน นายมาเตี้ยเกินไป
สวยอิน
何？
ยังไงล่ะโยชิ
เออมาดิกลัวปะล่ะ
さあオフェンスだ。
นายนะก็เป็นได้แค่โยชิ 300
ดูดิดูท่าดิมันแบบว่าสุดจัดจริงอะมันเหมาะกับพี่มากเลยท่าดังมันแบบรุนแรงนะหนักหน่วงนะ เออสวยครับโอดาสกูปเอาจริงว่ะตอนนี้
รุนแรงและหนักหน่วง
ไปโอ้ยจะให้สกูป
もらった。
จะให้สกูปเมื่อกี้เสียดายมากๆนะคือสกูปเขาหลุดแล้วนะครับแต่ว่าเ
俺が海南のリバウンダーだ。
ราจ่ายไม่ได้นะจ่ายไปให้น้องอินเฉยเลยอะ โอ้เสียดายว่ะ มีงาน
ไม่สกูไม่ต้องโซนนอกก็ได้ครับสองคนปิดอยู่จ้า
จัดไปจ้า โยชิมันสะกดจิตนะสกูประวังนะอย่าไปมองแว่นมันนะมันสะท้อนแสง
รบกวนรุนแรง สะท้อนแสง นั่นแว่นหรือหลอดนีออนเฮ้ย
タッチシー。
อ่านเลย
ชอบช่องพี่พอๆช่องคลอดเลยค่ะ พี่จะดีใจใช่ไหมเนี่ย คือเขาต้องรักช่องของเขามากนะ
เฮ้ยไม่ลง
โอ้โหงานเข้าเลยครับอย่างนี้
ไม่
เป็นไงงานเข้าหรือเปล่าโดนไหมไม่โดนไม่โดน อินสวยครับ
ได้จ้า ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว
もらった。
สวยเออสามละ
これが王者の実力だ。
สอง
โอ้
น่าเสียดายอ่ะอีกนิดเดียวเอง
ติดเกลือ ติดเกลือ ติดเกลือแล้วไปไม่ถึงครับผม
海南が勝つ。
คัดเหรอคัดเหรอ
そうやすやすとダンクなど
เอาอีกรอบ
คัด
させると
นึง
เหรอใครดันเหรอ
思うなよ。
ระวังโดน steal นะ
สวยครับ ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ลงเฉย
อุ้ยโล่งไม่ลง2ลูกนะครับทีมเราซับเบอร์บอกว่าตาสุดท้ายมันจะชนะได้ไงเราช่องทำลายล้าง นายต้องแพ้
絶対勝つ。
ขวาไปอิน สวยโอ้โหรอเก็บบอลแล้วอะ
เอ้า
สู้เขาไม่
ทำไมไม่โดนอ่ะ
俺が海南のリバウンダーだ。
เป็นไร เออหือ40 วิเล่นช้าแล้วมี ulti ถ้าอินเลี้ยงไม่ล้มก็ไม่ต้องยิง
もらった。
เล่น5 วิสุดท้ายค่อยกด ulti ก็ได้
ナイスプレーだ。
ให้สกู๊ป ulti ก่อน จัดไปสกู๊ป
ไม่ล้มอ่ะ
ulti แบบหล่อเท่เฮ้ยอันส
天才！
สกีแล้ว
กูอย่าฝืน
全力でお前らを倒す。
สวยเอาเทนไซออกแล้วดีแล้ว
จัดไป อะไรคัดอะไร ไม่ลงไม่ลง หืม
นี่แหละ
<laughs> หืมมี ulti มี ulti พี่มี ulti อินเลี้ยงไม่ล้มไม่ต้องยิง เอาว่ะปิด stream ด้วยการชนะนะครับผมวันนี้เอ้ย
ベストポジション。
เอ้า
<laughs> โอเคปิด stream ด้วยการชนะไม่ได้นะครับตานี้มันต้องแบบสูสีนิดนึงนะครับผมแล้วข้างเขาถ่วงเวลาเพื่อทำเสมอนะ
海南が勝つ。
แล้วเรียบร้อย3 แต้มมานะครับผม
そうやすやすとダンクなどさせると
โอ
เฮ้ย้ทันอาตั้ม
思うなよ。
ulti ทัน
มุ โอ้โห ทำไมไม่จ่ายด้วย
เราปิด stream เราต้องแพ้ดิมันจะไปชนะได้ยังไงล่ะปิด stream ฮัลโหล โอ้โห ออกเกมก่อนเดี๋ยวโดนหลัดบดเราจะรีบออกเกมครับจังหวะนี้โอ้แพ้เฉยเลย <laughs> แพ้เฉยเลยว่ะกดไลค์เรารีบกดไลค์แล้วรีบไปแล้วผม มีธุระพอดีมีธุระไม่ว่างไม่ว่างนะครับมีธุระ ถ้าเข้าห้องไปหลานมันบ่นยับแน่นอนจังหวะเนี้ย มีธุระ เกมมันเกินไปโล่งๆสองลูกใช่สกู๊ปเกมมันเกินไปนะคือแบบโล่งๆสองลูกมันยิงไม่ลงอ่ะ สกู๊ปพูดดีมากนะจังหวะเนี้ย เลี้ยงเนี่ยตั้งแต่พี่เล่นมาทั้งวันเลยนะ5 ชั่วโมงนะครับพี่เล่นแว่นแตกนะครับถ้าเลี้ยงมันไม่เคยล้มสักครั้งเลยนะคือเลี้ยงยังไงมันก็ไม่ล้มนะครับเมื่อกี้เลี้ยงช็อตสุดท้ายล้ม สุดยอดเอาไป2 นิ้ว เฮ้อ ถอนหายใจยาวๆให้เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงสั้นเดี๋ยวพี่ขอทำใจแป๊บนึงนะ ช็อตเมื่อกี้คืออะไรวะไม่เข้าใจ ปฏิเสธทำไม แพ้ได้ยังไงอ่ะคือเลี้ยงมาตลอดไม่เคยล้มเลยนะครับเมื่อกี้อยู่ดีแว่นมันก็หมดแรงล้มลงไปอ่ะ น่าสงสารแว่นมากเลยว่ะล้มเฉยเลยแว่น อะไรของนายเนี่ย